เช้านี้นะคะเราก็จะไปหาของอร่อยกินกันในตัวเมืองภูเก็ต ร้านชามเนี่ยนะคะก็เป็นร้านอาหารพื้นเมืองภูเก็ตแล้วก็มีการตกแต่งแบบ ย้อนยุคแบบพื้นเมืองจริงๆนะคะตามคอนเซ็ปต์ของร้านก็คือรสชาติแห่งความทรงจำเราจะสังเกตได้ว่านอกจากบรรยากาศแล้วเนี่ยเมนูต่างๆเนี่ยก็เป็นเมนูที่ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะคะแล้วก็มีชื่อแปลกๆด้วยอย่างแกงปลาตู้มีอย่างเงี้ยค่ะแกงปูใส่ไข่เป็ดเงี้ยเราก็ไม่ค่อยหาได้ที่ไหนหรือว่าเป็น เอ่อแบบแกงกาลีผู้เฒ่าทึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เรียกได้ว่า Michelin Star แบบนี้เนี่ยนะคะก่อนมาเนี่ยควรจะจองให้เรียบร้อยนะคะไม่งั้นเนี่ยต้องอดกินของดีแน่ๆเลยค่ะ
เป็นปลามงทอดราดซอสซีอิ๊วดำปีนังที่ผัดด้วยกระเทียมอะค่ะ
ครับได้ครับงั้นลองที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ ได้ค่ะ
นี่อะไรอะคะไอ้แดงๆเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นดอกดาหลาค่ะ
ดอกดาราอาหารมาครบแล้วนะกินมาก จะบอกว่าทุกเมนูอะเราไม่รู้จักเลยอะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันแรกนี้นะคะอันนี้คือปลาเต้าอิ้ว เขาบอกว่าเป็นปลามงทอดนะคะทอดกับซีแล้วก็เป็นซอสซีอิ๊วดำหวานๆคล้ายๆหมูหวานส่วนอันนี้ก็คือปูหยงไห้เป็นกะหล่ำปลีผัดกับไข่เป็ดแฮมแล้วก็เนื้อปูนะคะทานแกล้มกับอันนี้เป็นคล้ายๆเมี่ยงก็ได้อันนี้ก็คือหมูฮ้องสูตรเฉพาะของทางร้านนี้นะคะเขาบอกว่าไม่เหมือนใครส่วนอันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยค่ะอันนี้นะคะก็คือแกงปลาตู้มี มันเหมือนต้มยำบวกแกงส้มจริงๆอะ ออกร้านนี้เดี๋ยวเราไปต่อร้านนึงกัน ดื่มกาแฟเจ๋งๆกันดีกว่า มาถึงแล้วร้านเชลเตอร์นะคะร้านนี้บาริสต้าดังนะคะเพราะว่าเขาได้รางวัลระดับประเทศเลยนะคะครั้งที่แล้วเรามาแล้วโคตรติดใจครั้งนี้ก็เลยต้องมาซ้ำแถมจองโรงแรมตรงข้ามเลยไปดูกันดีกว่า ลุงโก้ เมนูลุงโก้ <laughs> ตลก ตัวนี้เป็น กาแฟขุนวาง มาจากเชียงใหม่อะค่ะดีมากเลยค่ะ refreshing เรากินแบบอเมริกาโน่เย็นตัวนี้จะมีกลิ่นส้มเล็กๆมีเปรี้ยวอ่อนๆหอมมากเลยอะ
ส่วนของผมนะครับกาแฟตามใจพี่เขา สั่งว่า หวานหวานหอมหอมเย็นเย็นมันมัน รสชาติจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยครับ อื้อหือ ขม ขมเป็นขมนำ ต้องเขย่านิดนึง ความหวานมันเริ่มขึ้นมา เพราะว่าความหวานมันตกตะกอนอยู่ด้านล่าง เขย่าอีกหน่อย หมดแก้วพอดีครับ
สรุปคือเมื่อกี้ที่กินยังไม่ได้คน
เออ คอกาแฟอย่างเรา บอกได้เลยว่า เหมือนกันหมด
คอกาแฟจ้า ออกจาก shelter เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันนะคะ เดินไปตรงๆเลย เราจะไปร้าน Day and Night แต่ว่าระหว่างทางเราก็มาเจอกำแพงมหาชนนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องถ่ายรูปก่อนค่ะ
ครับ
โอ้ได้ได้ได้แต่ไม่อยู่ ตรงนี้นะคะเราก็จะนั่งกันเพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Day at Day and Day and I เอ้ย
Day and Night
Day and Night นะ ครับ
Day and Night
ครับ
Cafe Bar and Restaurant นะคะ ร้านนี้ก็มีทั้งอาหาร
ครับ
กาแฟแบบ specialty coffee
ไอ้ขนมที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันมีชื่อเรียกของคนภูเก็ตเขาเรียกว่าบีโกหมอยนะครับ ผมมาติดใจตั้งแต่ครั้งที่แล้วมานะครับ
ทำไมถึงติดใจ
เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวเปียก
ข้าวเหนียวดำ
แต่ว่าชื่อมันเนี่ยน่ารับประทานมาก บีโกหมอย เวลา
อุบาทไม่เอาลงได้ไหมทุเรศอ่ะ
เวลาทานนะครับเวลาทานนะครับ
ขอร้อง
เราไม่ได้ใช้ลิ้นเลียนะครับ เราต้องใช้หลอดดูด
เก้า เก้าแย่มากอ่ะ
อ่ะ
น่าเกลียด
ก็ อยู่ก็ตามเนื้อผ้าไง
อ๋ออ๋อโอเค
อย่าไปสื่อดิ ถ้าเราไม่สื่อเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โอเคโอเคมันมันมันคือขนมอย่างหนึ่งนะคะ เป็นขนมบิงซูที่มิกกับขนมพื้นเมืองของภูเก็ตชื่อ
บีโกหมอย
ไม่อยากพูดเลย
<laughs>
แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็มีสั่งกาแฟด้วยนะคะ กาแฟวันนี้เราเดินมาร้อนๆแล้วมันค่อนข้าง refreshing อัน่
นี่ นี
นี้นะคะจะเป็นกาแฟยูสุนะคะ เป็น cold brew บวกยูสุเนาะ
อืม
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น่
นี
กาแฟที่มีเอ่อ rose ลิ้นจี่โซดานะคะ เรียกได้ว่าหอมมาก แล้วก็เขาแนะนำว่าไม่ให้ใช้หลอด เขาแนะนำว่าให้กิน โอ้โหหอมมาก ไม่ให้ ไม่แบ่งอร่อย
โอ้ไหนชิมหน่อยดิ
ไม่แบ่ง ไม่แบ่ง อุ้ย ไม่รู้เลยอะที่เราที่เราใจสั่นเนี่ย มันเพราะกาแฟ หรือว่าแก
ทำไมมันต้องยิงมุกเราก่อนวะ
เป็นไง
อืมถ้าเราไม่นึกอะไรเราก็กินอร่อย แต่ถ้าเรานึกอะไรแล้วเนี่ยมันจะอร่อยกว่าที่คิด
เราก็ไม่อยากจะพูดแล้วเนี่ยพูดจนเราไม่อยากกินแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไร
ข้าวเหนียวเปียก
ภาษาที่นี่เขาเรียกว่า
บีโกหมอย
อร่อยไหม
หวานหวานเหนียวเหนียวเค็มเค็ม มันมัน
ชอบไหม
นึกเอา แล้ว
เหรอ
อืมเหมือนที่แหละ
อืม เอาว่าอร่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรากินให้เราเสียสละ
อืม จากสามชั้นนี่เป็นสี่ชั้น แล้วก็ห้าชั้น
เรารักไหม ทำไมคิดนาน
นะคะ
คิดนาน
ไอเนี่ยมันต้องกินมัน
อะไร
มันนักเลงเหลือเกิน
อะไร
ปลาเก๋า เราเลยต้องเอามันมาทอด
นี่ร้านอะไร
ทอดมันปลาเก๋า
นี่ร้านอะไร
เก๋ากึกเก๋ากึก อันนี้หอยครับหอย เมนูหอยเนี่ยตอนนี้เขากำลังฮิตนะ
หอย
อืม
นี่ไม่ใช่ทองหล่อนะ คือภูเก็ต
โอ้โหแย่งซีนทำไมวะ
อันนี้นะคะก็คือ คอหมูผัดเคยเค็มนะคะ ผัดเคยเค็มแปลว่าตอนนี้ไม่เค็มแล้วนะคะมันเคยเค็ม แนะนำมากใครมาเก๋ากึกอ่ะร้านเนี้ยที่อื่นยังไม่เจอที่นี่เด็ดมากจริง ขนมจีนที่นี่เขาให้ตักราดกันเองเลยนะคะ
เช้านี้เรามาทานอาหารเผ็ดๆร้อนๆก่อนนะครับเรามาทานขนมจีนป้าไมเพราะว่าร้านนี้เขาดังมากคนพื้นเมืองเขาแนะนำให้ผมมาทาน สิ่งที่ดังก็คือขนมจีนปูนะครับแล้วก็มีไก่ทอดเหมือนที่ขนมจีนไก่ทอดที่จังหวัดกระบี่เลยนะครับแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาให้เราไปตักเอาเองนะครับ ผมถามว่าจะตักมากตักน้อยเขาบอกไม่เป็นไรตักไปเลยราคาเดียวกันเป็นยังไงบ้างขนมจีนสองน้ำขนมจีนสองน้ำ
เฮ้ยอร่อย อร่อยมากอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
ปูกับ กะทิป่ะเขาเรียกอะไรหวานหวานอร่อยมากเลยอ่ะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่อยากกินเย็นตาโฟมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟสามพี่น้องนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าให้มาเร็วๆเผื่อเวลาเยอะๆนะครับรอมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เย็นตาโฟสามพี่น้องนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าสาวสาวสาว ตอนนี้ดูดูดูสิครับ คนคนลวกทำไมเขาถึงรอนาน เพราะว่า ห้าสิบ ปีผ่านไป เอาเลยครับ เกี๊ยวแห้งครับ
ต้องกินด้วยความเร็วแสงแล้วล่ะ
แป้งหนาไปหน่อยนะ แต่หมูเยอะดี รสชาติโอเคอยู่นะ สมกับการที่เรารอคอยหนึ่งชั่วโมง
นี่ใหญ่ไม่หมึกนะคะ
อันนี้ใหญ่ไม่หมึกของเมี่ยวเองนะคะโหเย็นตาโฟเครื่องแน่นมากเลยนะคะเนี่ย ในนี้ก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกของทอดนะคะ เต้าหู้ไชเท้านะคะ หรือว่าจะเป็นกุ้งทอด อืมใช้ได้ใช้ได้ มาร้านนี้นะคะ ต้องกินบะหมี่เย็นตาโฟ ให้ดูเส้นบะหมี่ก่อนนะคะ ไม่เหมือนที่กรุงเทพนะ นี่บะหมี่เขาเป็นแบบนี้จ้า นี่นะคะก็คือกุ้งทอดนะคะ กุ้งทอดนะคะ จิ้มน้ำอร่อยอร่อย สมกับเป็นเมืองทะเล